สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยนายแม็คโคซิ่งนะครับ วันนี้จะพามารีวิว CAT320D2 นะครับ ลูกค้าติดตามจากช่อง YouTube ครับ เขาอยากให้ผมมารีวิวให้ดู ลูกค้าจะซื้อสดครับ 3 คัน แบบขอรีวิวให้ดูหน่อย นี่ครับ สภาพโดยรวมก็ ปุ้งกีครับ เนี่ยครับ หนาๆเลยครับ ปุ้งกีไม่ได้รั่วไม่ได้แตกอะไรนะครับเขาเสริมแข็งครับ เขากลัวมันสึก เขากลัวมันสึกครับเขาเสริมให้เนี่ยครับ สภาพภายในปุ้งกี โอ้โหหนาๆเลย เนี่ยครับ สภาพ เนี่ยครับ เสริมดามใหม่ โอ้โห น่าจะแข็งปุ๊ก น่าจะใช้งานยาวๆครับเนี่ย สภาพปุ้งกีแบบเนี้ย เนี่ยครับ รถเดิมนะครับ สีสดสวยงาม เดิมทั้งคันครับ มาสองคันไปแล้วคันหนึ่งเหลือเนี่ยเหลืออยู่สอง เหลืออยู่สามคันครับ D2 เฟรมนะครับ ดูพี่ดูเฟรมนะครับ FC ดูเฟรมนะครับเนี่ย เฟรมแบบโอ้โหสวยมากครับ ดู ล้อนำไอ้ sprocket โห ยังใหญ่อะ โซ่ยังเป็นโซ่ CAT อยู่นะครับ ยังเป็นโซ่เดิมอยู่ ช่วงล่างยังดีอยู่เต็มอยู่ครับ ช่วงล่างดีอยู่ครับ เคเลียเปลี่ยนใหม่สองลูกครับ เนี่ย ล้อนำยังดีอยู่ครับ เดิมๆเลย สภาพสวยๆ ตัวนี้ไม่ผุเลยนะครับ เฟรมเนี่ย เฟรมไม่ผุเลย เนี่ย พาเปิดดูนะครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยโอ้โหอันนี้กรองใหญ่นะครับ D2 กรองใหญ่ นี่ D2 กรองใหญ่ นี่ครับ ลูกค้าจะซื้อกันสดครับ3 คัน 4 ล้านครับ ไม่ยากครับ พร้อมส่งให้ถึงขอนแก่นนะครับ อันนี้ขอบคุณลูกค้าจากขอนแก่นด้วยครับ ขอบคุณลูกค้าจากขอนแก่นด้วย ซื้อไป3 คันครับ เนี่ยครับ ขายได้ตลอดนะครับ วันนี้ก็ขายได้3-4 คันแล้ว เนี่ยช่วงล่างครับ ช่วงล่าง หนาๆเลย ของดีอยู่ไม่นานครับเนี่ย ผมว่าสภาพนี้ใครได้ไปนี่สบายครับ ราคาแค่1.45 ล้านครับ แต่ผมว่าเอาไปใช้งานประมาณ 3-4 ปีเนี่ย สบายครับ คืนทุนสบาย ดูไปแท็ก หัวน็อตไม่ผุเลย เนี่ยดูเฟรมฝั่งเนี้ย เนี่ย ใครรอก็ไม่นานครับ วันนี้ลูกค้าจะเอาเทรลเลอร์มาด้วยครับ จะเอาเทรลเลอร์มา2 คันครับ ขนไปเลยครับพรุ่งนี้ถ้าจบกันครับ เนี่ย D2 นะครับ สวยๆเลย แต่ลูกค้าบอกเอาแน่นอนเนี่ย ดูอะ ดูปั๊ม ปั๊มไม่มีเนี่ยครับเนี่ย ขนาดน็อต ขนาดน็อตยังเป็นน็อตเป็น Cat อะ เนี่ย Cat ยังไม่มีรอยถอดนะครับเนี่ย ปั๊มยังไม่มีรอยถอดและเดิมๆด้วยเนี่ย เนี่ยครับ สวยจริงครับสวยมากครับเนี่ย สภาพสวยๆเลยเนี่ย ช่วงล่างก็เต็มเลยครับช่วงล่างเต็ม เนี่ยครับ ฝั่งนี้ เฟรมก็สวย sprocket ก็ ยังใช้ได้อยู่ครับ ยังเต็มอยู่ครับ เดี๋ยวจะพามาดู เอวครับเนี่ย เฟืองสวิงนะครับ แห้งๆเลยครับ ดูแพร control ไม่มีเยิ้มครับแพร control แห้งๆเลย เนี่ยครับ ใครสนใจรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้เลยครับอันนี้เครื่อง6สูบนะครับ D2 6 สูบเนี่ย6สูบกองใหญ่เครื่องดี เครื่องไม่มีแกะเลยครับไม่มีรอยแกะเลย เนี่ย ไม่มีเยิ้ม เช็คระบบเรียบร้อยครับ จากช่างศูนย์แคทครับ กองใหญ่หม้อน้ำใหญ่หม้อน้ำใหญ่มาก ผมว่ามันโล่งดีนะเนี่ย ทุกคนดูดิมันโล่งนะผมว่า มันโล่งแบบ มัน service ง่ายครับเพราะว่ามันโล่งเนี่ยมันใหญ่แล้วมันโล่งมัน service ง่ายผมว่า เนี่ยเพราะว่าเนี่ย ช่องมันโล่งเนี่ยนี่กองใหญ่ เดิมๆจากโรงงาน boom arm ไม่มีร้าวไม่มีแตกนะครับ boom arm ไม่มีร้าวไม่มีแตก เนี่ย boom arm ไม่มีร้าวไม่มีแตก ไฟเช็คให้เรียบร้อย ไฟก็เช็คให้เรียบร้อยครับแอร์ก็ ถอดล้างเรียบร้อย มาที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ แอร์ไม่เย็นเราก็ เช็คระบบล้างแอร์เรียบร้อย ครับ ไม่ยากครับเนี่ย คันนี้ สภาพ เนี่ยครับติดฟิล์มให้ใหม่นะครับเนี่ย สภาพสวยๆเลย เนี่ย สภาพเดิมๆสวยๆเลย เนี่ย ฟิล์มติดให้ใหม่ครับ ฟิล์มก็ติดให้ใหม่ครับเนี่ย สภาพ ติดฟิล์มใหม่ กี่ชั่วโมงเนี่ย เอา คันนี้ 9,000 ชั่วโมงนะครับคันนี้ 9,000 ชั่วโมงสงสัยแบต ถอดแบตออกหรือเปล่าวะ สงสัยแบตถอดออกครับ แต่เมื่อกี้แบตมีหรือเปล่าวะ แบตอยู่ไหน แบตก็มีนะ สงสัยมันต้องเปิดตรงไหนวะ แบตไม่ได้ถอดออกครับ คันนี้ 9,000 ชั่วโมงนะครับสวยๆเลย นะครับ เนี่ยเอกสารเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารเล่มทะเบียน แล้วมาดูคันนี้นะครับเนี่ย คันนี้ก็ นะครับ คันนี้อีกคันหนึ่งนะครับ มีอยู่3คัน เนี่ยคันนี้ก็ปุงกีดำ สวยครับปุงกีสวยทุกคัน บูมอาร์มไม่มีร้าวครับเนี่ย สภาพ เอกสารเล่มทะเบียนเนี่ย บูมอาร์มไม่มีร้าว สภาพสวยนะครับ ช่วงล่างเต็ม เนี่ยครับ สภาพสวยช่วงล่างเต็ม sprocket หนา หนาตึบนะครับ sprocket เนี่ยครับ ระบบได้เลยครับ ระบบได้ทุกคันครับ ถ้ามาลองแล้วไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ช่างยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวต้องรอไปล้างเขาเพราะเขาเปลี่ยนสาย น้ำมันครับต้องไปจูนนิดหน่อย ไม่ยากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมา ช่างศูนย์ มา เนี่ยครับช่วงล่าง ระบบ ได้ระบบดี เฟรมสวย D2 นะครับคันนี้ ระบบได้ระบบดี boom arm ไม่มีรอยปะรอยร้าวครับ เดี๋ยวจะเอาไปล้างอีกรอบหนึ่งครับเนี่ย เขาเพิ่งเช็คระบบ เพิ่งจูนปั๊ม คันนี้ก็กี่พันชั่วโมงไปแล้ว เนี่ย สภาพภายใน สวยนะครับ ภายในสวยนะครับเนี่ย เดิมๆทุกอย่าง เนี่ย สภาพสวยๆนะครับ สภาพดีมาก เดี๋ยวพามาดู ช่วงล่างนะครับ ไอไหม ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอนะครับ ดูแผง control นะครับ ภาพแผง control สวยๆเลย เดิมๆนะครับอันนี้ สภาพสวยมาก สวยพอดีครับไม่ต้องสวยมากครับยังไม่ได้ล้างนะครับ เครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับอันนี้ เครื่องยังไม่ได้ล้าง เดี๋ยวรอล้างหน่อยครับ เดี๋ยวรอล้างจูนระบบใหม่ครับ พรุ่งนี้น่าจะช่างน่าจะเข้า ใครสนใจรุ่นไหนหารุ่นไหนโทรสอบถามได้เลยครับ มีให้เลือกอยู่เยอะครับเนี่ย แคทก็ มีอยู่ครับแคทพอมีอยู่ครับ1 2 3 4 5 คันครับแคท โกเบก็มีอยู่ครับเนี่ย โกเบก็มีอยู่ให้เลือกอยู่ครับ ทางนู้นก็มีให้เลือกอยู่ ใครสนใจรุ่นไหนก็นี่ครับ มาเลือกมาชมได้เลยครับลองได้เต็มที่ ตามใจลูกค้าเลยครับ เนี่ย สภาพ พอได้ครับ ต่อรองได้ทุกคันนะครับ มีให้เลือกอยู่ครับ 10 ล้อก็พอมี ไปหาอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้จบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ